ไอ้มักไอ้มักสาวลาวหรือมักสาวไทยอ่ะ
ไปเบิดเราแต่ขยันทำมาหากิน
เออนี่แหละ สาวลาวเราก็รับพิจารณาเด้อทุกคนเนาะสาวไทยก็รับพิจารณา
มาแต่ขยันทำมาหากิน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องอั๋นบ้านนอกนะคะ
มื้อนี้มีคนมาเปิดกล่องให้เนาะ มื้อนี้วัน หยุดวันที่หนึ่งพฤษภาเนาะเขาคือหยุดให้
แมน เอาวันแรงงานไง
อืมเป็นแรงงานคือกันบ่
แมน แรงงาน
เพิ่นก็เลยมาเปิด อันคลิปให้เนาะทุกคนเพิ่นก็พูน ซื้อตำบักหุ่งมาเพิ่นอะไรส้มตำไม่รู้จักเพิ่นว่าเพิ่นได้กิน เค เอฟ ซี โอ้
ส้มตำ
ดีดี มามาสิพามาเบิง
อั๋นบ้านนอก
นี่สิเมียนถ้วยบวงไว้เนาะทุกคนเดี๋ยวสิพามาเบิงอัน สองหนุ่ม
ฮะ
สองหนุ่มโอ้เปิดไฟไว้เบิดคืนตัวนี้
อ๋อเปิด
สองหนุ่มเพิ่นอัน เฮ็ดหยังกินกินเนาะ น้องออกมาโบลิ่ง
เอาเลยบริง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 มาสิมา
ก็สิเป็นต้มเป็ดของสาวปูนาเฮาเอาฟรีซไว้เมื่อคืนเนาะเอามาอุ่นกินกันตอนเที่ยง
แม่น อุ่นใหม่
อุ่นไหมมันจังบ่ท้องเสียเรา <laughs> แค่อยู่เฮาแช่ตู้ไว้อยู่มันเลยบ่ยากเนาะ
ฟิตแข็งไว้เลย
ข้าวเหนียวอย่าเพิ่งเอาเข้าไปเด้อมันจะสิถูกแอมสิบ่แซ่บ
อืม
อ่ะมันออกก็เลยไปซื้อตำบักหุ่งมากับ
ตำปลากับตำกุ้งสด
อันนี้
มันคือสีคือกันเถอะ
เออเทใส่กันเลยสองตำ
ปลากับกุ้งสด
คือเป็นเสียงลอยๆมีคนเปิดให้แล้ว
สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ซอยมันนอก ไป
พี่สาวเปิดให้เราที
<laughs> ผู้สาวเปิดให้แล้ว
โอ้ เรารถทุกคนเปิด เดี๋ยวจะเอารูปไปเบิ่งไปขึ้นเข้าไปอันนั้นร้าน มิกเนาะ ไป
อันบ่เคยไปจักเทื่อ
โอ้มาอยู่บ้านนี่ฮะหกปียังบ่เคยไปเหยียบเลยเพิ่งไปเทื่อแรก มันมันจะหกเจ็ดปีอยู่บ่
อืม
บ่ได้ไปจักเทื่อ ร้านนั้นเนาะเดี๋ยวเอารูปขึ้นให้เบิ่งไปกับอ้ายเรากับสาวปูนากับ
ตึ้ง
ไอ้ตาบนั่นแหละทุกคนเนาะอ้าย
ตาม
อืม
ซะหน่อย กลับ บ่ได้กลับดึกกลับแจ้ง
แจ้งเลยค่าตา
ฮอดบ้าน
เพิ่นพากันออกเดึกเด้เมื่อคืนห้าทุ่มครึ่ง
ฮอดบ้านตีห้าครึ่ง
ก็หอดฝุ่นเขากับเที่ยงขึ้นแล้วเนาะ
แม่นบ่ โอ้ฮอดพุ่นเที่ยงคืนแล้วเนาะ
อืม
แมน
นอนแล้วแจ้งคาตา
เราตามที่ผู้อยากไป เราเราขอที่แจ้งมากบ่ไหวล่ะ
<laughs>
ต้องบินยังไปบินยังแบบเพิ่น
ก็เลยเมาบ่
เมาไฟ เมาไฟ
เอาสรุปเมาซุคนว่าติ
เมา
เมาไฟไหม
โอ้
แต่ว่าเว้าเรื่องเราบ่เมาจักคน
<laughs>
เราบ่เมาแต่ว่าเมาไฟ
น้อง
เมาเดี๋ยวจะได้ รีบ
เออ
รีบแบบเดียวกินมันขึ้นตาแจง
นี่แบรนด์หนึ่งกินจนตีสี่ว่ะเนาะ
อืมอืม มันห่อนแหละเดี๋ยวมันสิสดยาก
ตีสี่ยังมาเปิดแบรนด์ที่สอง
อัน
โอ้
ตักใส่ถ้วยเลย
มันหอดหอด
เพราะมันแห้งห่อนอยู่
เขาจะมาอันเร่งช่วงท้ายเนาะนางจะเที่ยงคืนจนฮอดตีสี่
สีเมื่อแล้วก็เลยเล่งว่าติ
เบิดแบนเดียวแตอนน้ำโคกนี่
ครึ่งแบรนด์
สามสิบขวดวะ
ว้าด
น้ำโค้กมันกินไปเสียมันสี่สิบอยู่
ไปกินเหล้าหรือกินโค้ก
มิกเซอร์อายแล้วจ่ายมิกเซอร์ให้หัวละร้อยเท่าไหร่ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
คุ้มบ่
ปูหน้าก็ไปตามมันนำเอานำเอา
เออเออย่านบ่คุ้มเออคุ้มละ
น้ำโคกเบิดสามสิบขวดละประมาณนั้นแหละเนาะมันออกมาแต่ได้สี่หาขวดมันยางเบิดขึ้นเลย
ถ้าไปตั้งมันแดงเบิดดอกสามพันมิก
อืม
ราคา
เซอร์
เออแต่อยู่นี่มันมันมันเป็นอันนั้นเอาเนาะ
มิเซอร์ ราคามิเซอร์ก็ร้อยห้าสิบนึงเนาะ
อืม
สนุกเรียนมิกเซอร์
ถ้าแม่นไปพับเลยตะไคร้มิกเซอร์บ่บ่หยุดเลยร้านอื่นเอาสามพันเนาะ
แบนสาม
แม่น
ราคามิกเซอร์เมื่อคืนนี่สามพันบ่อยู่ดอก
พันอยู่ดอก น้ำแข็งก็ น้ำแข็งก็มันสิบถังอยู่กับน้ำแข็ง
อ่ะ ถือนะจะไปเข้าห้องน้ำขออนุญาตสวัสดีค่ะคุณอ่ะ
เราถามเอากำไรมาได้ใส่อีสิเด้
มา
ไม่รู้จะเข้ากำไรมาแสนเนาะมันร้านมิกหกหกอยู่บนทุกคนมันฟรีมิกเซอร์นะจ่ายค่าหัวแต่ก็แล้วโลดอยู่อุดรบ่มีเห็นบ่
บ่ทันได้เห็นได้แบบนี้คือเขาอยู่บ่กล้าเฮ็ดดอกเขาย้านเก่งเขาไปร้อยห้าสิบนึงเว้ยเออมันกินจน
โอ้ถ้าถ้าเป็นคนคือเราจักร้อยแก้วนี่เจ๊งอีหลีเลยนี่
เก่งอีหลีคือจังซับนั่น
เพิ่นแฮ่งบ่เน้นบ่บ่เน้นเหล้านะแต่ว่า
กินแตะโคก บ่เน้นเรา
เหล้าพอใส่พอสองสามหยดนี่ พากันกินบัดนี้ปรุงใหม่บ่
ใส่หอมมันเพราะว่า
มันรส
สาวหวานเนาะเอาน้ำใส่เต็มถ้วยได้เลยเราเราฟิตไว้แล้วยานมันเสีย
ไอ้รสจะรสจัดจัดนะจังหวะนี้นะทุกคนเนาะหาแนวมันส่วงๆ
เสียบบ่เสียบเด้อบ่ที่บ่ฟิตไว้เด้มันมุนเลยคือ
ถ้าปูนาส่วงเอาไว้ก่อนนี่
แล้วเมื่อคืนนี่เสียบอยู่เด้รสชาติเพิ่นฝีมือ
เพิ่นลาบเป็ดแบบลาวๆทุกคนเนาะ
อืม
คลิปนี้เราก็ลงช้าได้หน่อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสิลงทยอยลงให้เบิ่งมื้อ
ชิมมาดูถึงไม่ถึงเลยตอนกลางก็มัน
ปรุงใหม่บ่
อืมบ่ค่อยถนัดปานใดเรื่องลาบ
พอแล้วครับแซ่บไปแล้วจักสิหาหยังสู่อ้ายเลากินก็กินตำบักหุ่งเผ็ดๆแนวส่วงๆเลยส่วนอ้ายเลานอนอีกคืนหนึ่งอยู่นี่บ่ว่ายงเลาสินอนพักผ่อนอีกคืนหนึ่งบ่
บ่ได้พักเด้อกันอยู่นี่
มาเอาเบิด
ครับจ้ะ จำบ่ได้พัก
กลับกลับมาจากลาวก็ว่าสิว่าสิมาพักผ่อนบ่ไปเที่ยวเนาะไปมาก็พากันไปปุ๊บปั๊บจนเที่ยงคืนมื้อนี้ไปยกจนบ่ได้พักผ่อน <laughs>
ก็ดนตรีเล่นดนตรีอะไรยังม่วนอยู่เด้แต่มันคนคือบ่ค่อยหลายวะเนาะ มันบ่แม่นวันมื้อเที่ยวคือว่าหั่นล่ะ
มันมื้อเที่ยวบ่คนบ่หลายผมว่า
ถ้าตาจะเคยตักสองบ่
ถ้วยเดียวบ่ได้ มันเสีย มันจะแย่งกันกิน
แม่นบ่
คลิปเก่านะทุกคนเนาะแต่ว่าไอ้ยงลำเพิ่นมาจากอุดร มาเล่นกลับมาจากลาวแล้วมาเที่ยวลาวมาแวะอุบลต่อ นัดกันไว้ตั้งแต่ก่อนสิไปลาวแต่ว่า
เข้าไปในพุ่นนะ
ค่ายากเวียกน้อยหนึงเนาะเรื่องหลานอ้ายก็เลยอ้ายเราก็เลยลวงไปลาวก่อน
เปิดประตูนะ
ฮ้อนอยู่ไว้ว่างเลยฮ้อน กินข้าวในบ้านมันยังเย็นข้างนอกบ่ไหวดอก โอ๊ะ ครับ ปิดเพลงไหมหนังรถ กดตรงกลาง
เดี๋ยวถ่ายก่อน
โอ้ย อิหยังคือกินเอาไก่ เค เอฟ ซี มากินกับปลาแดก
เอามา เข้ากันเข้ากัน
เข้ากันแฮะ
เพิ่นว่าตำบักหุ่งกินแล้วหลายมื้อ
เอามากินกับ
มานั่งเป็น
เอา เค เอฟ ซี มากินกับข้าวเหนียว
อืม
เข้ากันบ่บ่เข้าน่าจะบ่เข้า
เอาจานมาเบิดแล้วแน่
เอาทุกคนกิน
ไรบุรี
เอามาเบิดแล้ว
ว่าไง เอาจานมาหรอบ่โอ้
เอามาแล้วเอามาแล้ว มาเด้อมานั่งอีแกะ
ครับ
ไม่เข้าไม่เข้า
กินข้าว
ลืมไปได้เลย
กิน ข้าวก็บ่ได้นึ่งไว้ก็กินข้าวสามัคคี
อืมสาวโอ้มีเนี่ย อยู่แบบอินดี้
สาบมันขาด มันมีโต๊ะกินข้าวทางนี้นี่สิบ่ดีเนาะ
ทำไมเหรอ
ตั้งมุมนี่ ว่าโต๊ะกินข้าววะ
มามา
ถ้าบ่ตั้งมุมนี่ โต๊ะกินข้าวมันชุดละสี่ห้าพันบ่ ทำแบบสี่เก้าอี้หกเก้าอี้
รถมา
แต่ไม่
กินเลย
ไม่กับแพงเลย
ทำไมแพง
มาไม่กินแบบได้ดัง
มายังรถ
เมื่อวานก็กินที่อยู่ที่ทำงานก็กิน
เหรอ สดต้มเป็ดนี่เนี่ย กินแต่บะฮงดูหลายคนเนาะ
อ้าวก็กินหมดละ อยู่ที่ทำงานก็กินเมื่อวาน
บอก
เออทำงานก็กิน
กินข้าว
เขาเลี้ยงเหรอ
ใช่
มึงสูบสูบคุณหาสูบคุณหา
ป้าตำบักหุ่งเจ้าก็สื่อมาหลายเนี่ยอัน
เอาเพื่อนเราเดินรถไถนะเพื่อน
รู้ได้ไงว่าจะมาพี่ยันบอกว่า
ก็เป็นแต่ อืม
กินเบิดมันรถมากิน
ไม่กินน้ำกัน
แต่ยังว่าเพิ่นกินแล้ว
กิน เดี๋ยวกินกินก่อนเลย
ตำบักหุ่งลายหนึ่ง
อุ้ยบ่เบิดดอก
ตำบักหุ่งมัน มันห่อไว้พร้อมบ่ได้พร้อมนั่นตำบักหุ่ง
เออลงโหลดบ่เบิดก็เอาถิ่มตัวเนาะ แนวมันเก็บบ่ได้ ไม่เขาจะมัดถุงไว้มันอันนี้บอแมนถุงตำบักฮุงอะแม่
เดี๋ยว
เอ้ยทำไมไม่เทใส่กันเลย
บ่คนละสูตร
บอก
คนละสูตรเลย
ตำปลากับตำ
บอร้านนี่มัน มาแต่เอาโฮมกันไม่ยังแสบ อืมเนี่ย
เออ ตำบักหุ่ง
หน่อยนั่น ไม่ชิมเหรอ
ไอ้ไอ้ถึงหมด
นี่ยากขึ้นยัง
ไม่ใช่ไหม เออถุงใหม่เนาะ อืมตำกุ้งสดอ่ะ
ไอ้น้องรถซิมทีหลัง
อืม
ฝีมือกล่องเฮานี่
ไข่ไก่แต่
เอา
เห็นอยู่
บอก
เอาสูบมาไปเลย
มือคืนนอนเจ็บท้องอยู่เบิดคืน สิบ่กล้ากินตำบักหุ่งดอก อยาก กินแต่กุ้งได้ไหม แต่ตัว อืมอันนี้คือเป็นแสบค่ะ ห่ออยู่นี่
ไอ้ละฮะ มองว่างปล่อยให้พอตัวนี้
เนี่ย เอ้าก็จังเอามาครบอยู่ อืม ไม่ให้หลายเนาะ
หลายดีเจ้าบาทนี่
ก็จำอันไหนเด้
เจ้าบาทนี่
ถุงจักบาทนี่ เราจำยูทูบเบอร์ฟังเล่าวเลยเบิดเด้ แล้วเบิงเราเห็นอันแล้วก็ถ่วง เจ๊เจ้าของร้านไอ้ชาวมออ่ะ
เอาละ
อืม
อืม
เอฟซีฝั่งลาว
ก็มาเที่ยวอีกบอกโมงนะ มาสิบ่กินกันนะ
อันนี้ปิ้ง ปิ้งไอ้หยังก็ซี่โครงหมู ตอนแรกที่ก็ขอไปหน่อยๆเที่ยวแล้วคือ ไรไอ้
อืมแกให้เยอะมากเลยนะส้มตำอ่ะ
หลายอย่าง
ไม่ไรเหรอวะ
อืม
หลายเดียว เจ้าบาทนี่
ต้องแบบ
จักไปเสียป่ะ โอ้ถ้าหาข้าวเหนียวออก ร้อยห้าเอ้ยสองร้อยห้าสิบห้า บ่รวมข้าวเหนียว อันนี้จักบาทมาเนี่ยไม่ได้วะ
อืมจะแพงมั้ง
สี่สิบ
ไม่ละสามสิบหรือสี่สิบสี่สิบบ่
ต่ำอยู่แล้วเจ็ดแปดสิบเนาะ
ลองกินไหมไม่รู้ ขออนุญาตกินข้าวทุกคนมาเด้อ อันนี้เขาเว้นได้นี่
ตำปลากับตำกุ้งสด
อืมอันมันหน่อยก็จะซวงเนาะ
คุยมา เดี๋ยว อุดรเขาติดบานหน่อย ตำบักหุ่ง
ที่อย่างนี้
ก็แบบฝรั่งเนาะ จะใส่เห็ดด้วยตำป่า
เฮ็ดหยังเฮ็ด
ใส่เห็ด
เห็ดอะไรไม่ออรินจิบอกไม่ยัง
เฮ็ดหน่อไม้
อยากจะรสต่ำร้านรสชาตินะมัน
อืม
มากินอยู่ร้านนี้เหงื่อแตกเบิดเลยเมนูนี่
อืม อืม
อากาศมันร้อนอยู่อุบลทุกคน
ต้มเป็ดอร่อย
อยู่คนละจังหวัดก็ยังได้นั่งกินข้าวนำกันเสยหน้าเนาะ
อือหือ เอาเป็นหูจักกันมาสิบปี
รู้จักกันเทื่อแรกเด้คนนี่
อืม
แต่ว่าเรารู้สึกว่าสิ คือจั่งรู้จักกันมาโดนเนาะ
แม่
ยังไง
รู้จักอ้าย
ถ้าอยู่โลกกินง่ายอยู่ง่ายเนาะ
นี่คนบ้านนอกเขาเหมือนกัน
อือหือ
อ้ายเลาโสดเด้อทุกคน
โปรโมทเหรอ
โปรโมตเผื่ออ้ายเลาได้เมีย อ้ายเลาโสดมาห้าปีหรือหกปี
ปีละ
ไอ้ยงเลาโสดมาหกปีเลยทุกคน
หกปีเนี่ยบ่แม่นหน่อยๆเลย
อืม ไอ้มักไอ้มักสาวลาวหรือมักสาวไทยอ่ะ
ในเบิดเราจะขยันทำมาหากิน
เนาะ
เออนี่แหละ สาวลาวเราก็รับพิจารณาเด้อทุกคนเนาะสาวไทยก็รับพิจารณา
อ๋อ
มาแต่ขยันทำมาหากิน
ฮ้อน อืม
อ้ายเราว่าแต่ว่าแต่ขยันทำมาหากินเพราะว่าอ้ายเรามีธุรกิจส่วนตัวเนาะ เราบ่บอกหรอกว่าเฮ็ดหยังแต่ว่า ถ้าอยากรู้ต้องมาค้นหาเราเองเนาะ
เพราะว่าเฮาบ่ฮู้
สาวๆฮะ
เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเฮาบ่บอกเลย
เอารู้อยู่เขาถามเราแหละ
อืม
อยากให้ผู้หญิงมาค้นหาเอาเองดีกว่า
โอ้เมื่อคืนร้านเราหลวงความลับเราบอก
อืมเขาถามมาแล้วยิ่งผู้สาว
ถามแต่ถามแต่บ่ทันเมา
เอาวะ
บ้านเราไม่ได้ร่วมเราข้าวเราผู้สาว
แน่ หลุดแล้ว หลุดแล้ว
สาวต่อ สาวต่อแต่แอะแห้งเว้ย
มีไม่แต่เด็กหน่อย
มิกนี่ก็ถ้าไปวันศุกร์เสาร์มิก
มาตามในวินเลยเมื่อคืนนี่
อืม
เนี่ยมันจะขอ
บ่ทันจะง่วงเลย
ไม่ได้เมาเราเลยเนี่ยนั่งผู้สาว
ก็เลยวิ่ง
เหงือกงวกพวกงวกจะขอขี้เกียจเว้ยมัน
ก็เลยบอก
จะไอ้ตาม จะได้เปลี่ยนหมองนั่งก็บ่า
หมองนางเพิ่นภาษาใจไอ้ไอ้ไอ้
อืม
ลบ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 เจ้าเจ้ามานั่งอยู่เขาจะขึ้นเทิง
โอ้ยอยากหัว
แล้วก็นั่ง
นั่งอยู่สิบัดนี้ บ่จักวินไปบ่จักวินผู้สาวแล้วเพิ่น
สาวปูนาเพิ่นบ่พอผู้บ่าวนะบ่ เพิ่นเที่ยวดุเด้ในเมืองเพิ่นน่าสิรู้จัก
บ่ค่อยมีผู้บ่าวแล้วล่ะ
บ่
มีแต่ผู้สาวนำบ้าน
สาวอะไร
แต่ผู้สาวอยู่เรื่อยเลย
น้องรถกับมันไปดูอยู่ก่อน
ฮะ
นี่
ไม่เคยไป
เปิด เปิดหอดตีห่าง
นั่งสายตะวันแดง ไปอยู่หันนะที่ทางนี้
แล้วเนี่ยผู้เฒ่า
ไปค้นหารูปพ่อรูปพ่อแต่รูปของรถ
ไม่ไม่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ผู้เฒ่านะอืม
อืม
นี่เราไม่หยุด
วัยรุ่น
อืม
ฝุ่นอยู่ข้างหน้า
สมัยตะกี้แมนอยู่ผู้เฒ่าสมัยตะกี้
อยู่บนไม่หลุดลาย ว่าแดง
ทุกมันนี้ว่าแมนเลย
เดี๋ยวนี้ไม่หลุดมากกว่าลำลาย
อืม เจ๊กับกระเทยนี่แดงบึ้มบึ้ม
ครับมาล่ำครับ
มันในปอดมันในเต็นเนี่ย
อืม
เจอผู้สาวก็เลยมากกว่าลำแน่ ถ้าจีแดนไหนก็ไง
บ่มาสิ
ตัวไปยุคสมัยนี้มันลำมันดังเนาะ
ยัง
วงไหนเป็นวงไหน มีแต่กระดาษที่สุดโอ้ลืม
ไม่น้องแม่
สื่อมากเลย
มาทุกคนขออนุญาตกินข้าวเนี่ย
บอกห่อเซลกันอยู่ทุกคนเนาะ
พี่พี่อันมากินอ่างคน
เมื่อยมือยัง
ฮะ
ให้พี่อันมากินอ่างคน
ตากล้อง
เนี่ยทุกคนเป็นมิตรภาพฮักแพงกันอยู่คนละจังหวัดได้เนี่ยนั่งหัวจักกันเนาะหัวจักกัน
อืม
เกิดมิตรภาพฮักแพง
คืออันมันหนอว่า เอฟ ซี มากกับยินดีตอนหักนี่คือคนแรกตบมือเอาอีหลีเห็นทุกคนมาบอกได้แบบปิดถ่ายคลิปมันเป็นคำบอกจนชินเนาะ แบบ ตอนรับทุกคนเด้อว่าอย่างนี้เนาะค่ะ
สำหรับทุกคนนะเนาะ ไอมาบ่ายผมไอเก่งอยู่ก็ผมก็ขึ้นในคลิปอยู่ว่ะ
ธรรมดา
ธรรมดาเนาะ
อืม
เป็นกันเอง
จริง
อืม
เพิ่นอยากมาเรียนนำเพิ่นก็มาโลด
ก็เห็นเนี่ยทุกคนก็ อาจจะตอนรับบ่เต็มร้อยแต่ว่าก็
อืม
เข้าใจเขาเต็มร้อยก็พอเนาะทุกคนเนาะ อย่าไปมันเนี่ย ซ้ำเนี่ยแหละพายังมาอยากมายามไปแล้วเขาอยู่สองคนเพื่อ
นะบอกอีกไหม <laughs> ที่บอกสเต็ปเพิ่นเลย
ตามสไตล์เนาะอยู่สองคนกับเมียนี่แหละเนาะ
มันเป็นเกียรติแล้วเมียเพิ่นมีอยู่แม่นบ่
อืม
อะไรก็อ๋อ
ให้บอกเมียผม
อย่าไปซีเรียส
เมียผมไม่รู้ให้เธอก็หา ส่วน อ้ายส่วนพี่น้องส่วนคนรู้จักมาเล่นนำเนาะทุกคนเนาะ
เพราะว่าสิหาเมียใหม่
ใครอยู่บ่ว่าหาเมียใหม่
เพิ่นบอกดูแล้ว
เจอคำบอกใหม่ได้ก็คือจับจับจุดถือว่าหาเมียใหม่ ว่าทุกคนคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละ สิคุณมายงอยู่อีกจักคืนหนึ่งหัวแล้วสิอยู่อีกบ่เนาะ
อืม มันบ่ได้ยากให้งานเด้อล่ะ
มันธุรกิจส่วนตัว
อืม
ว่าทุกคน
มันกักกันได้
สาวทางไหนสนใจเราก็ติดต่ออะไรเลยทุกคนเนาะ
โอ้ยถ้าจะตอบก็หลายแบบตรง
อืม เราจะหาคนคู่ชีวิตได้หาเห็นเวียกเห็นงานได้เนาะ
ๆอืม
ไปทุกคนพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
ไม่ว่า ตะกล้องหันหาแต่ของอะ
บอก
<laughs>